น้องหมา <laughs> น้องหมาอยากกินกล้วยฉาบกับแม่ เอา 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 น้องบึงบึก อ่ะ น้องบึงบึกมานี่มา น้องบึงบึกมา อ่ะ น้องบึงบึก เอา ไอ้สำเร็จก็มาแย่งน้องบึงบึก เอา ไอ้นำโชค เอา ไอ้นำโชค เอา เอา ไอ้คอรอมา คอรอมา คอรอ เออ เอา ตาน้อย เอา ตาน้อย เอา ตาน้อย เออ ตาน้อย เอา อานกินไหม ไอ้แดงกินไหมลูก กินไหม กินไหม มึงกินไหม กล้วยฉาบเนี่ย กินไหมลูก กินไหม อ่ะ อาน กินไหมลูกมา อานมากินกล้วยฉาบเลยลูก เออ เอา แม่ซื้อกล้วยฉาบหนึ่งห่อ 10 บาท เลยเอาให้หมากินด้วย เห็นคนกินอะไรมันก็กินหมด น้องหมาเห็นแม่กินอะไรก็กินหมด บึ้งบึ้ง บึ้งบึ้ง เอา ไอ้คอรอ ไอ้คอรอ เอาคอรอ เอา เอาคอรอ เอาคอรอ เออ คอรอ เอา เออ เอามึง อีนางงาม เออ ไอ้แดงกินไหม แดงกินเป็นไหมลูก ไอ้แดงกินเป็นไหม เอาแดง ไอ้แดงกินเป็นไหม ให้ไอ้แดง ให้ไอ้แดง ไอ้แดงกินเป็นไหมลูก ไอ้แดงอ่ะ ไอ้แดงกินเป็นไหม ไอ้แดงกินเป็นไหม ให้ไอ้แดงกิน ให้ไอ้แดงกิน ไอ้แดงกินเป็นไหมลูก กินเป็นไหม กินเป็นไหมลูก โอ้ย ไอ้แดงกินไม่เป็นว่ะ เอา เอ้ย เอามึง <laughs> สำเร็จมึง เอาพอก่อน พอก่อน แม่จะกินมั่งทีนี้ เออ <laughs> เอา เอานำโชค เอาไป <laughs> เห็นแม่กินอะไรไม่ได้ น้องหมากินหมดทุกอย่าง เอา กล้วยฉาบเจ้านี้เขาทำอร่อยดี แผ่นบางดีแล้วก็กรอบดีด้วย เออ อันไหนอร่อยอร่อยแม่กินก่อน เอา ไปพอ พอก่อน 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 อ้าว ไอ้บึงบึก ไอ้คอรอ เอาคอรอ อ้าว หักเลยแผ่นหนึ่ง อ้าว แค่นั้นแหละลูก แค่นั้นแหละ แม่จะกินขนมก่อนทีนี้ เพราะมึงกินเยอะแล้ว เออ เห็นแม่กินอะไรไม่ได้ มันจะกินด้วยหมดทุกอย่างเลย พวกมึงเหลือไหลนะ วันนี้แม่ซื้อบัว กำอย่างใหญ่เลย 10 บาท 10 บาทได้สี่ฝัก บัวก็มีประโยชน์เยอะเหมือนกัน กินบัว เราต้องกินของที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพเรา เมื่อเช้าน้องบึงบึกขโมยบัวไป แม่เอาบัวไปให้ป้าโปฝักหนึ่ง น้องบึงบึกคาบไปแต่ตอนไหนไม่รู้ <laughs> คาบไปเล่นตรงนู้น <laughs> กินไม่ได้ก็อยากเล่นน้องหมาเอ้ยฝักบัวมันกินไม่เป็น วันนี้เพื่อนๆชม คลิปน้องหมาแค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณทุกการรับชมของเพื่อนๆค่ะ แม่ก็จะกิน <laughs> แม่ก็จะกินกล้วยฉาบแล้วทีนี้ <laughs> ให้น้องหมากินเยอะแล้ว <laughs>